สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากำจัดเชื้อราและป้องกันเชื้อราในผักกระหอมกันค่ะ วันนี้เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ของกัปตันโคโค่มาค่ะ กัปตันโคโค่เราก็ได้ฟรีมาค่ะ ซองนี้เราจะมาบำรุงและกำจัดเชื้อราค่ะ ผงกัปตัน BS ค่ะ เราใช้ 1 ช้อนโต๊ะจะมาช่วยกำจัดเชื้อราและโรคในดินค่ะทุกคน ส่วนอย่างที่2ค่ะจะเป็นฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่จะมากระตุ้นเรื่องการแตกใบใหม่ค่ะ และจะมีวิตามิน มีจุลินทรีย์ต่างๆค่ะ จะมาช่วยย่อยสารอาหารต่างๆค่ะ เราใช้2ขวาค่ะทุกคน ส่วนอย่างที่3ค่ะจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน B6 B12 ค่ะ จะมากระตุ้นเรื่องการแตกใบใหม่และทำให้ต้นแข็งแรง เร่งการแตกกอค่ะ ทำให้ใบสวยใบงามค่ะ ส่วนน้ำที่เราใช้ค่ะ เราใช้ 2 ลิตรค่ะ นำมาบำรุงรดต้นผักกาดหอมและพืชผักสวนครัวค่ะ จะช่วยให้ไม่มีเชื้อรา ถ้าพืชผักสวนครัวไม่มีเชื้อราค่ะ ต้นของเขาจะมีความแข็งแรง ใบเขียว ใบงามค่ะ ที่สำคัญเขาจะน่ารับประทานมากๆค่ะ ปลูกผักไว้กินเองค่ะ เราก็ต้องนำสารอาหารต่างๆมาบำรุงและป้องกันการเกิดโรคต่างๆค่ะทุกคน เราก็นำมารดผักกาดหอมที่ปลูกไว้รับประทานเองค่ะ ต้นของเขาสวยงามมากๆค่ะ ก็กำลังได้ที่ค่ะ ค่ะ ผักชีที่ปลูกไว้รับประทานเองเหมือนกันค่ะ นำมาบำรุงป้องกันเชื้อราต่างๆที่ดินค่ะ ถ้าผักชีเป็นโรคเชื้อราทำให้รากเน่าได้ค่ะทุกคน ส่วนต้นหอมค่ะ ถ้าต้นหอมเป็นเชื้อราค่ะ ทำให้หยุดการชะงักการเจริญเติบโตค่ะ เราก็ต้องนำสารอาหารกัปตัน BS ค่ะ นำมาบำรุงรดให้เขาค่ะ เราก็มาดูผักอีกหนึ่งชนิดค่ะ ที่เกิดเชื้อราได้ง่ายมากค่ะ คือผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งจีนเกิดเชื้อราได้ง่าย เราควรนำสารอาหารมาลดและกำจัดเขาค่ะ ยิ่งช่วงนี้น้ำค้างลงค่ะ การเกิดโรคเชื้อราก็เกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ และเขาโตช้าด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรนำสารอาหารมาบำรุงให้เขาค่ะ สูตรการกำจัดเชื้อราและเร่งการเจริญเติบโตสูตรนี้ช่วยได้มากค่ะ ค่ะ การนำสารอาหารมาบำรุงให้เขาเป็นประจำ จะทำให้พืชผักสวนครัวของเรามีต้นที่แข็งแรงไม่เป็นโรค และสามารถเก็บเกี่ยวมารับประทานได้ไม่นานค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ